เดี๋ยวพอเอิ้นคนติเนี่ย
เออคนละเนาะ
ปาด
คือเอิ้นนั่น แนวอื่นนี่แบบพอ
ละ
โอ
มาพี่ตะยันเฮาเออเอาเอาอันนี้นางเอกสาวจากแดนกิมจิ
้
คือประเทศญี่ปุ่นบักหลามาจากประเทศใดหยอง
เออ
ญี่ปุ่นครับ
ปาด
ป้า
เอ้าเมื่อนั้นก็เป็นลูกเกาหลีไม่ได้เป็นญี่ปุ่นละติ
อยากไปย้ำเขาเขาอยากไปญี่ปุ่นน้ำเขา
จะไปญี่ปุ่นน้ำเขา
เออ
คือกันว่าพี่น้องเป็นตะไปได้บ่เนี่ยคือบ่ คือบ่ครับคือบ่
บอกมาเนี่ยว่าคือไผคือกับโตงคือกับยุกิตอน
เอาบอนี่แม่เนาะคือกันบอสันดอก
เออคืออยู่
คือคือครูพระครูนั่งบอในอนาคตสันเด้ครับ
ครับ
อีหลาสู่เขาเด้อ
เอา
จ้า
เนี่ยวะ อันมื้อนี้เจอกับต้าวหยอง
ปาด
ปกติอยู่แต่กับตู้นกนะครับ
<laughs> หยองละ
แกล้งตัวเองเจ็บน้อยสุด
หยอง
ยับมากลางๆพี่นั่ง
บ่บ่บ่เป็นหยังดอก บักหลาลองเพลงเก่งบ่ละไปเนี่ยเนี่ย
บ่ครับ
อีหยังเก่งสนะ
มิแต่เดาแหละครับเก่งที่สุด
โอ้ยเนาะ เพิ่นมาลองเพลงครูได้ล่ะเพิ่นมาได้มาเดาครูโตได้หยอง
ลองแล้วก็เดาครับ
ลองแล้วก็เดาพ่อลูกเจ้ามือเนี่ย
เออว่าไปหยังเดี๋ยวพอสอนเองลูก
ปาด
เอาแต่ว่าตอนนี้ลองเพลงเอาลองเพลงที่พ่อฮัดให้นั่นแหละ
ลา
ปื๊ด
ลองเพลงเอาเอาแบบม้วนม้วนนะลูกเด้อ
ปาด
เออเอาแบบม้วนม้วนเด้อ
ปิดกันเป็นอีซี่ว่าเนาะยืมคำบอกอีซี่มาบอกในเปียงหัวหน้านก
ลา เขาเป็นแม่ยิ่ง
จ้า
หันเขาเดามาอย่าไปเดาตอบเขาเด้อ
เอา
เอาตีไอ้
แมนอย่าไปเดาตอบเขา
จ้าจ้าเข้าใจแล้ว รับทราบค่ะ
เออ
ปาดลา
ฮะ
ขันผู้ยิ่งเดามามึงสิเดาบ่
สวนกลับเลยครับ
ว้าย มึงต้องให้เกียรติเพิ่นได้หยองเพิ่นมายามเฮาดิ
ไอ้แม็กเจ้าสิถือกัน กฎหมายก็บ่เกี่ยว
เอาผลงานเพลงอย่างพ่อมาเนี่ยที่ให้พี่สลิงมาเนี่ย
เอากะอันเก้านั่นละมันลองได้นะ
โอ้โอ้ลองได้เท่านี้ <laughs> โอ้ยเนาะฟังครับ
เอาเรียกว่าตาอาจารย์
ลีลาวดีหักเรวตะจากต้าวหยอง เอล ซี จี ปะทะกับยูกิเพนนภาหมอลำนามวิหกคร
สมัมติว่ามุตัวฮักกันเด้อล่ะให้มันออก
บ
inner ออกมาเด้อเข้าใจบ่หยอง
จ้า
ตื่นเต้นโพดครับ
หอมก็ต้องหอมได้หยองจะแผ่เขาด้วยล่ะ
ยับไปใกล้ๆผู้สาวตัว
ยูกิเขินอีหลีได้เนี่ยพอ ยูกิเขินอีหลีได้นี่
สู่เขาเด้ออีหลาอย่าให้เสียหน้าเด้อ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละน้องคันน้องบ่ฮักของบ่กล้ เว้า
เจ้า คนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเอาคนคือกัน
กันเบาจังสันพิสูจน์ยืนยันได้บ่นอนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้พัง
หอมแก้มอายได้บ่
อุ้ยกะอายคนน้องไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้า
เอา
บ่ฮักกันแค่อาย
เขียดจ่อย
สู่เขาล่ะ
ยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นอายน้องก็หักอายยอมตายน้ำพี
อาย่ฮักเจ้าอีหลี
บอกอีหลีตี
ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม ไอ้หยองหักไผเว้าไหมเดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ
จ้า
อายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อ
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อไอ้หยองจ้า
เอ็ม ยูกิลา
จ้า
เขาเป็นผู้ยิ่ง
อ๋อ
มันสิบ่ได้ค่าดองหลาย ปากผานเนี่ยเนาะ
เอื้อนเอาขวัญเด้อยุกีเอ้ย ยี่ล่ะสู่เขา
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้าม
หยองหยอง
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
คืน อายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นอายน้องก็หักอายยอมตายน้ำพี
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
่ อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเรวัดหักไผเว้าไหมเดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ
จ้า
อายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวด
ชื่ออย่างน้อ
ชื่อ ยูคาลาเด
อ่ะ ก็จำได้ดีแท้บุ
เอา
จำได้ฮอดซื้อแท้เขาปะเนี่ย เสียงปรบมือเป็นแห้งใจศิลปินตัวน้อยของเขาแน่พี่น้องครับขออนุญาตบาดคำพี่น้องด้วยครับหัวหน้า
ครับผม
เสหอมขึ้นในรุ่นพี่เขาหอมบ่ได้เพราะว่ายังบ่ได้บรรลุนิติภาวะ
ครับแม่
อันย้องมันกสิเดาเขามาใกล้ร้านนี่นี่ร้านสาวเนี่ยสิมีเงินแต่งเพิ่นบ่นี่อย่ามาใกล้บ่นี่สู้ไว้พ่อเฒ่า
ไหวครับ
ปาดวันนี้สิแต่งให้ไว้บ่ล่ะ
ไหวบ่ครับพ่อ
<laughs> ยุกิเขาเสียวเขาดองไรปันไดละ
จ้า
ห่วย
เขาเสียวเขาดองไรปันไดนี่
ถามข่อยพี่ไปยัง
อัน
เอาไอ้ไอ้กับหลานนะนี่หลาน
เอา
อะ
ได้เนี่ยอันนี้หลานสาวได้แท้ได้เนี่ย
เออตกลงกันก่อนข่อยก็จะเอาจนจุบหนีผู้เดี
เออตก โอ้ย ป้าเอาไปนั่นเลยตีหัวหน้านก
ไว้ ข่อยเป็นหนีเท่าใดกับพระเอกก็จะไปหาใส่เบิดแล้ว
ห่วย
ถามความรู้สึกจากใจยุกิเขินนี่หลีบอวังไหนเพิ่นถามเด้คนเบิงเขินแท้บ้านั่น
เขินยีหลีโอ้บ่แมนค่ะการแสดง
เอาก็ยิ้มว่าเศร้าสนะ
แบบว่า
หยองสั้นสั้นบ่ลูก
ยิ้มซื่อๆจ้า
สั้นบ่
หัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มหมดครับ
เห็นผู้หญิงบ่ได้หัวใจหัวใจหัวติหัวใจล้นติ
ป้า
เอาไปกษัตริย์ไปแต่งไปแต่งตัวออกมาลองอีกจักเพลงให้พี่น้องถ่า
ป้า ป้าดเอาสดๆตอนยองแน่พี่น้องครับ
ครับสวดๆให้ลูกไส้ยังไงพี่น้อง